อีกหนึ่งเรื่องราวครับ คนนี้สวยจริง ๆ ถึงขั้นหลายคนเขาแซวว่าเป็นการสวยกินคน
งานนี้บอกเลยว่าเจ้าตัวกับคุณแฟนเนี่ยเนี่ยสองคนเวลาเขาออกงานกันหนึ่งสิ่งที่พี่ชอบคือเขาชอบชมกันและกัน
ครับ
มันคือดีที่สุดเลยเพราะว่าถ้าแฟนเราสวยเราก็ต้องแฟนก็ชมแฟนเรา เพราะฉะนั้นไปเจอเจ้าตัวทั้งคู่มาเจเจกับต้าเหนิงไอ้สวยกินคนน่ะมันหมายความว่ายังไงเชิญครับ
ครับ ถามหน่อยครับ
อาจจะเจอแค่หนูเวลาแต่งหน้าออกงานค่ะ แต่ว่าเวลาอยู่บ้านก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
แต่ละรูปที่แบบอยู่ในโซเชียลคือแบบมันปังมากแล้วคนแชร์เยอะมาก
เราก็ต้องคัดแล้วว่าแบบมันโอเค
เอ
ก่อนที่จะลงเลย
อ
แต่ละงานก็จะมีคิดจริงๆค่ะว่าแบบเออชุดจะเป็นแบบนี้หน้าเป็นแบบนี้เข้ากับชุดไหมเข้ากับงานไหมอะไรอย่างเงี้ย
สวยขึ้นสวยขึ้นทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้าง
ขอบคุณช่างหน้าช่างผมค่ะ
อ่า
อ่ะดูแต่ว่าดูเจแบบอมยิ้มนะคะยังไงคะ
เออ
ครับผม
จริงจริงไหมคะ
มีอะไรจะโต้แย้งไหมคะ
ชีวิตไม่หยุดค้นหาความเป็นไปได้ครับ สวยวันสวยคืน
เออต้าเหนิงเป็นคนดูแลเราเยอะมาก
ก็มีส่วนครับมีส่วนมาอยู่กรุงเทพคนเดียวด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็คนแรก ๆที่แบบเป็นเพื่อนแล้วก็รู้จักก็คือมีต้าเหนิงรวมถึงเพื่อนๆแก๊งนาดาวอะไรเงี้ยก็
อืม
ทุกคนก็ก็มีส่วนร่วมในการแบบเหมือนช่วยเหลือผมอะไรเงี้ยแต่ว่าต้าเหนิงก็อาจจะเยอะหน่อยเพราะว่าแบบเป็นแฟนด้วยอะไรเงี้ยครับ
ช่วยเหลือกัน
เป็นความรักที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอยู่ในสายตาผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงพัฒนาตัวเองในเรื่องราวของการแสดงทำให้เขาอยู่ทุกวันนี้ได้นาน
ใช่ครับ นอกจากคนมีความเป็นแฟนแล้วเขามีความเป็นเพื่อนกันด้วย
ถูกต้องน่ารักมากเลยนะคะเป็นคู่หนึ่งที่พี่ชอบมากเลยนะ
น่ารักมากๆ ใช่ครับ
ครับ